สวัสดีครับ ผมคาดว่าหลายๆคนนะครับอาจจะมีบางคนนะฮะเคยได้ยินว่าไอ้วัคซีนของโควิดเนี่ยเวลาที่ฉีดเนี่ยมันจะเป็น ตัวที่ทำให้ร่างกายเกิดโปรตีนหนามหรือสไปค์โปรตีนขึ้นมานะครับคือจำลองโปรตีนของตัวไวรัสโคโรนาเข้ามาในร่างกายของเราทำให้ร่างกายของเราตอบสนองต่อโปรตีนนี้นะครับบางคนไปอ่านเพิ่มเติม ในงานบางชนิดนะครับก็เจอว่าเขาสงสัยว่าโปรตีนหนามตัวนี้เนี่ยหรือสไปค์โปรตีนน่ะมันอาจจะมีการ ผิดรูปไปในร่างกายของเราแล้วก็ทำให้เกิดสมองเสื่อมหรือว่าทำให้เกิดโรคระบบประสาท ที่ทำให้ร่างกายอ่อนแรงมากๆนะครับก็ตรงนี้เนี่ยก็คือเกิดความกังวลขึ้นมาเลยว่าเอ๊ะอย่างนี้ในอนาคตเนี่ยคนที่ฉีดวัคซีนโควิดเข้าไปเนี่ยจะมีปัญหาอะไรในอนาคตหรือเปล่าแล้วจะน่ากลัวว่าเป็นสมองเสื่อมอะไรมากหรือเปล่านะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าในมุมมองของผมเนี่ยเห็นเป็นยังไงบ้างนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและเวชกลิ่นบำบัดนะครับ สำหรับการที่เกิด เรื่องของโปรตีนชนิดต่างๆในร่างกายที่มันมีการพับตัวที่ผิดปกติไปนะครับก็มีส่วนที่เราคิดว่า มีโรคบางโรคนะครับคือถ้าโปรตีนพวกนี้มันผิดปกติไปมันอาจจะไปสะสมตามระบบประสาททำให้ระบบประสาทของเราเนี่ยทำงานได้ผิดปกติไปนะครับพวกนี้เนี่ยในทางการแพทย์เราก็จะเรียกว่าเป็น prion disease นะครับคือมีการผิดปกติของโปรตีนบางอย่างในร่างกายของเรานะครับ prion disease เนี่ยบางทีเราเป็นโรคติดต่อก็คือง่ายๆอย่างโรควัวบ้านะฮะที่เราเคยได้ยินในสมัยก่อนพวกนี้ก็เป็นด้วยนะครับหรือว่าในชนเผ่าบางชนเผ่าที่รับประทานสมองสัตว์สมองอะไรอย่างนี้นะครับก็อาจจะมีปัญหาด้านนี้ได้นะครับ ทีนี้ไอตัวโปรตีนที่มันผิดปกติเนี่ยจริงๆมันก็มีการเกิดขึ้นเองในธรรมชาติในบางรายเหมือนกันนะครับแต่ว่าปัญหาของการที่วัคซีนที่มันทำให้เกิดโรคนี้ได้เนี่ยและหลายๆคนกลัวเนี่ยก็คือว่าถ้าสมมติเกิดฉีดวัคซีนไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนเข้าไปในร่างกายแล้วโปรตีนสไปค์โปรตีนเนี่ยมันสร้างขึ้นมาแล้วมันผิดรูปไปแล้วมันเกิดไปอยู่ตามเส้นประสาทของเราตามระบบประสาทเนี่ยในอนาคตก็จะต้องเกิดอัลไซเมอร์ขึ้นมาหรือว่าเกิดระบบประสาทผิดปกตินะฮะหรือว่ามีอาการร่างกายอ่อนแรงจากระบบประสาทที่ทำงานผิดปกติไปหรือมันถ้ามันไปสะสมตามอวัยวะต่างๆล่ะนะฮะมันจะเป็นยังไงนะครับถูกไหมฮะ ทีนี้ในมุมมองของผมผมมองว่าอย่างนี้ฮะ ถ้าเราฉีดวัคซีนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่นะครับสไปค์โปรตีนซึ่งสามารถสร้างมาจากวัคซีนได้นี่มันมีจำกัดนะครับไม่เยอะนะฮะ ปัญหาอยู่ที่ว่าถ้าเราไปติดโควิดขึ้นมาจริงๆโดยที่เราไม่มีวัคซีนแล้วอาการรุนแรงเนี่ย ปริมาณสไปค์โปรตีนจากโควิดของมันเองเนี่ยเยอะกว่าจากวัคซีนแบบเทียบกันไม่ได้เลยนะครับเหตุผลเพราะว่าวัคซีนถ้าเราไม่มีวัคซีนอยู่ในร่างกายไม่มีภูมิต้านทานแล้วเราได้โควิดเข้าไปนะเชื้อมันก็เข้าไปอยู่ในร่างกายของเราสามารถแบ่งตัวตามสบายใจของมันได้เลยนะครับแบ่งตัวไปเรื่อยๆมีเป็นล้านเป็นหลายๆล้านตัวอยู่ในร่างกายของเราก็เท่ากับมันมีโปรตีนสไปค์โปรตีนมากขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหมฮะ แล้วถ้าเรากังวลว่าถ้าสไปค์โปรตีนพวกนี้เนี่ยมันกลายไปเป็น โปรตีนผิดปกติอยู่ในระบบประสาทอย่างนี้มันก็หมายความว่าถ้าเราเชื่อ concept อันนี้นะครับหมายความว่าถ้าเราเป็นโควิดขึ้นมาจริงๆเรามีปริมาณโปรตีน S เนี่ยหรือ spike protein เยอะกว่าจากการฉีดวัคซีนก็หมายความว่าถ้าเราเป็นขึ้นมาจริงๆโอกาสที่เราจะมีสมองเสื่อมหรือระบบประสาทในอนาคตสูงกว่าถูกไหมฮะ ถูกไหมครับ ฉะนั้นเราลองเทียบกันง่ายๆก็ได้ถ้าเรามีโปรตีนที่เป็น spike protein ในร่างกายน้อยจากวัคซีนเมื่อเทียบกับโปรตีน spike protein ที่เยอะจากการติดโควิดขึ้นมาจริงๆแน่นอนถ้าเราเชื่อว่ามันสามารถผิดรูปได้เนี่ย การที่เราเป็นโควิดขึ้นมาจริงๆก็มีโอกาสที่จะเป็นอัลไซเมอร์เป็นระบบประสาทสมองมีปกติในอนาคตได้เยอะกว่าการฉีดวัคซีนจริงไหมครับ ดังนั้นในความคิดของผมเนี่ยถ้าส่วนตัวผมยังไม่ค่อยเชื่อ concept นี้เท่าไหร่นะครับแต่ต่อให้เชื่อ ก็เราก็พิจารณาง่ายๆเลยก็ได้ครับว่าถ้าเราฉีดวัคซีนปริมาณของ spike protein เนี่ยมันมีจำกัดมันไม่ได้เยอะนะครับแล้วก็ต่อให้เป็นวัคซีนที่ดีที่สุดในโลกยังไงมันก็ไม่สามารถทำให้ spike protein เยอะเท่ากับการติดเชื้อโควิดเข้าไปจริงๆนะตรงนี้โดยส่วนตัวผมก็เลยคิดว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยการฉีดวัคซีนเพื่อให้ร่างกายมีภูมิต้านทานต่อตัวโควิดเนี่ยเวลาที่เราติดโควิดเข้าไปจริงๆมันก็จะสามารถควบคุมไม่ให้ spike protein เนี่ยจำนวนมากเกินไปเพราะว่ามันสามารถควบคุมปริมาณเชื้อได้ดังนั้น ถ้าเราคิดจริงๆก็คือมันก็เป็นการป้องกันไม่ให้เราเกิดอัลไซเมอร์เกิดระบบประสาทมีปัญหาจากตัวโควิดซะด้วยซ้ำไปในอนาคตนะครับดังนั้นตรงนี้ผม ยังมองอย่างนี้อยู่นะครับ ก็แน่นอนว่าตรงนี้เราไม่มีข้อหักล้างแต่อย่างใดในการที่จะมาตอบคำถามตรงนี้นะครับงานวิจัยตรงนี้ก็ยังไม่มีนะครับแต่ว่าต้องทราบก่อนว่างานวิจัยในแง่ของการที่จะบอกว่าการฉีดวัคซีนทำให้มีอัลไซเมอร์ทำให้มีเรื่องของระบบประสาทที่ผิดปกติไปเนี่ยก็ยังไม่มีเช่นกันนะครับเป็นแค่สมมติฐานนะครับ ดังนั้น ต้องใช้การศึกษาระยะยาวอย่างเดียวเท่านั้นที่สามารถจะบอกตรงนี้ได้นะครับไม่มีทางที่ว่าเราจะฟังแค่ความเห็นไม่ว่าจะเป็นด้านที่การฉีดวัคซีนทำให้มีโรคระบบประสาทเพิ่มขึ้นหรือว่ามันไม่เกี่ยวข้องกันมันไม่มีเหตุผลไม่มีหลักฐานอะไรมาหักล้างข้อกล่าวหาแต่ดัง ไม่ว่าจะไปเป็นฝ่ายไหนก็ตามนะครับปัจจุบันนี้นะทีนี้ เราก็ต้องมาดูประโยชน์ว่าถ้าเราไม่รู้ว่าตกลงในอนาคตมันจะเกิดขึ้นอะไรขึ้นบ้างจากวัคซีนกลุ่มนี้เนี่ยเราก็ต้องมาดูประโยชน์ที่จะได้จากวัคซีนนะครับซึ่งหลายๆคนคงจะฟังผมพูดไปในหลายๆคลิปแล้วว่ามันป้องกันการเกิดอาการรุนแรงและการเสียชีวิตได้นะครับตรงนี้เราต้องมองตรงนี้มากกว่าเพราะว่าการระบาดในโลกเราปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแพร่หลายแล้วก็เป็นวงกว้างมากๆซึ่งอันตรายนะครับถ้าเกิดว่าท่านไม่มีภูมิคุ้มกันอยู่ในร่างกายเวลาติดโควิดขึ้นมาเนี่ยก็ต้องแล้วแต่ดวงเลยว่าจะอาการหนักหรือไม่หนักนะครับคนที่อาการหนักเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เคยมีสุขภาพดีมาก่อนแข็งแรงอายุน้อยก็ได้นะครับบางท่านคือหายแล้วแต่ก็ไม่หายเป็นปกติเลยก็ได้นะครับตรงนี้ก็เป็น สิ่งที่ ควรจะต้องนำมาพิจารณาด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับอย่างอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับกรณีที่ บางท่านอาจจะบอกว่าโอ้ถ้าเราฉีดวัคซีนไม่ว่าจะเป็นmRNA วัคซีนเช่น Pfizer Moderna หรือว่าเป็นของ AstraZeneca Sputnik หรือ Johnson อะไรพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้ร่างกายสร้างสไปค์โปรตีนขึ้นมาอยู่ตามหลอดเลือดทั่วร่างกายแล้วก็เกิดเป็นลิ่มเลือดขึ้นมานะครับตรงนี้คงอาจจะมีคนไปอ่านมานะครับจากที่ต่างๆแล้วก็เข้ามา คิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ามันมีการรายงานอยู่แล้วนะครับว่า mRNA วัคซีนเวลาที่เราทำให้เกิดโปรตีนหนามเนี่ยมันจะอยู่เฉพาะที่ครับเฉพาะที่ที่ฉีดเข้าไปแล้วก็ต่อมน้ำเหลืองบริเวณใกล้เคียงมันไม่ได้ไปทั่วร่างกายอย่างที่สงสัยนะครับตรงนี้มีการศึกษายืนยันในสัตว์ทดลองตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับว่ามันไม่ได้ไปทั่วร่างกายและมันก็ไม่ได้อยู่ตามหลอดเลือดอย่างที่บางคนกล่าวไว้ด้วยนะครับ ดังนั้นมันหมายความว่า มันก็ไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดลิ่มเลือดตามร่างกายนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลยนะครับแล้วที่สำคัญคือฉีดไปหลายล้านโดสนะครับอย่างอเมริกาเนี่ยณปัจจุบันนี้ฉีดไปประมาณ300ล้านโดสนะครับ ก็ไม่เจอว่าคนที่ฉีด mRNA วัคซีนเนี่ยเกิดลิ่มเลือดแต่อย่างใดนะครับที่ว่าเกิดจากวัคซีน ไม่เกิดแต่อย่างใดที่เราเจอกันเลยนะครับไม่ได้มีว่าเคสมันมากกว่าในประชากรทั่วๆไปที่มีความเสี่ยงแต่อย่างใดเลยนะครับ มันหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าคำกล่าวที่ว่าการเกิดสไปค์โปรตีนตามหลอดเลือดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงแล้วก็ทำให้เกิดลิ่มเลือดในร่างกายระบบต่างๆได้เนี่ย การฉีด300ล้านเคสมันจะไม่เจอเลยสักเคสเหรอครับมันควรจะต้องเจอเยอะมากๆถูกไหมฮะแล้วอเมริกาเนี่ยจะมีระบบการรายงาน ผลเสียจากวัคซีนที่เรียกว่า VAERS นะครับหรือเป็น Vaccine Adverse Event Report Systems นะครับซึ่งใครก็ได้ที่เป็นหมอเนี่ยตรวจเจอปัญหาอะไรก็รายงานเข้าไปได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าในเว็บไซต์ตัวนี้เนี่ยมันมีการรายงานว่ามีลิ่มเลือดจากการฉีด mRNA วัคซีนเยอะๆเลยเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องมีคนเข้ามาตรวจสอบนะครับว่ามันเกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะครับอย่างแรกก็คือมันไม่เจอว่ามันเยอะกว่าปกตินะครับจากการฉีด300ล้านโดสนะฮะอย่างที่2คือต่อให้เราเจออะไรที่ผิดปกติมันต้องได้รับการสอบสวนก่อนไม่ใช่ว่าเราจะดูข้อมูลจาก VAERS แล้วเราจะบอกว่าใช่ 100% เสมอไปนะครับมันจะต้องมาดูว่ามีความเกี่ยวข้องกันไหมนะครับก็อย่างที่คลิปก่อนผมได้พูดไปนะครับว่ามันจะต้องมาพิจารณาหลายๆอย่างด้วยกันว่ามันเกิดอย่างนี้เนี่ยมากกว่าในคนปกติทั่วไปหรือเปล่านะครับแล้วก็เวลาที่มันเกิดมีอะไรที่สามารถอธิบายว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับวัคซีนได้ไหมนะฮะ ดังนั้นตรงนี้ก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะครับว่าเป็นข้อที่โดยส่วนตัวนะครับ ผมยังไม่เชื่อสิ่งที่เกี่ยวข้องที่พูดไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ คำกล่าวที่ อีกฝั่งหนึ่งพูดมาเนี่ยผมยังไม่เห็นข้อมูลที่ชัดเจนนะครับว่ามันทำให้เกิดแบบนั้นได้นอกเหนือจากสมมุติฐานนะครับแล้วอย่างที่เราทราบกันในวงการวิทยาศาสตร์นะครับสมมุติฐานต้องได้รับการยืนยันนะครับและไม่ได้ยืนยันครั้งเดียวต้องยืนยันหลายๆครั้งเพื่อให้แน่ใจ 100% ซะก่อนว่ามันโอกาสที่จะเกิดตามสมมติฐานนั้นนะมีมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าเรากล่าวมาลอยๆโดยที่เราไม่ได้มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์หรือว่าเราอ้างว่ามีนักวิทยาศาสตร์ออกมาพูดเรื่องนี้นะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีงานวารสารตีพิมพ์ ในวารสารทางการแพทย์ที่เป็นที่ยอมรับกันเนี่ยมันก็แปลได้ว่าเราไม่มีหลักฐานนะครับอาจจะจริงหรืออาจจะไม่จริงตรงนี้เราตอบไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่าเราบอกว่ามันไม่มีหลักฐานนะครับส่วนตัวผมเองผมก็เชื่อแบบนี้แต่ว่าจากการอธิบายของผมเนี่ยผมก็ไม่สามารถให้หลักฐานท่านได้เช่นกันนะครับอาจจะมีหลักฐานบางชนิดซึ่งสามารถบอกได้นะครับตรงนี้ก็อยากอธิบายให้ทราบไว้คร่าวๆนะครับว่าข้อมูลที่เราไปได้มาทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยจริงๆมัน มีประโยชน์แล้วมันก็มีโทษไปด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ยอาจจะพิจารณายากหน่อยนะครับว่าอันไหนจริงอันไหนไม่จริงหรือว่าอันไหนโอกาสจริงมันมากกว่าอันไหนโอกาสไม่จริงมันมากกว่านะครับก็คงจะต้อง มาดูที่เนื้อแท้แล้วก็ดูว่าข้อมูลวิทยาศาสตร์ของแต่ละประเด็นนี่มันเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วถ้ามีข้อมูลวิทยาศาสตร์ต้องเข้าไปดูอีกนะครับว่ามันข้อมูลวิทยาศาสตร์เนี่ยได้มาได้ยังไงทำยังไงนะครับทำได้ถูกต้องหรือเปล่าหรือว่ามีข้อจำกัดของการศึกษาอย่างไงบ้างนะครับเราถึงจะมาใช้เป็นการประกอบ ในการตัดสินใจแล้วก็การหาคำตอบของเราได้นะครับก็ตรงนี้ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ